ครับ เชฟคูด ปี สองพันสิบสาม ครับ อาการสตาร์ทไม่ติด อาการสตาร์ทไม่ติด โค้ดขึ้น P โค้ดขึ้น P ศูนย์หก ศูนย์หกเก้า E นะครับ โค้ดขึ้น P ศูนย์หกเก้า E โมดูล โมดูลควบคุมน้ำมัน ครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกัน อาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ บางทีขี่ไปก็ติด บางทีก็ไม่ติดนะครับ อาการ สาเหตุเบื้องต้นก็ <coughs> มาไล่ดูแผงฟิวส์นะครับรีเลย์กับแผงฟิวส์ ตัวนี้คือรีเลย์ รีเลย์ควบคุมปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำมัน P ศูนย์หกเก้า E โมดูล โมดูลควบคุมปั๊มนะครับ ก็มีรีเลย์ตัวนี้ก็ฟิวส์ตัวนี้ไล่ดู สาเหตุนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง กล่องควบคุมปั๊มนะครับ กล่องโมดูลควบคุมปั๊มนะครับ เชฟ เชฟคูนะครับ แล้วก็ไล่ดูกล่องตัวนี้ว่ากล่องตัวนี้ ไฟมาแช่ไหมไฟออกไหมครับ ตัวนี้จะเป็นโมดูลโมดูลควบคุมนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มติ๊กอยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดไล่อาการตัวนี้ ปกติแล้ว กล่องตัวนี้ไม่เสียไฟเข้าจ่ายออกก็ ไล่ข้างล่างนะครับ ดูที่ ปั๊มติ๊กนะครับ เราก็ ถอดตัวนี้ออกมาเช็คดูว่าปั๊มติ๊กใช้ได้ไหมครับ ถ้าใช้ไม่ได้เราก็ถอดปั๊มติ๊กมาดูนะครับ ครับ P ศูนย์หกเก้า E เชฟคูดนะครับ กับเชฟคูด เชฟคูด ที่นี่ซ่อมได้นะครับ เชฟ พวกเชฟตระกูลเชฟนะครับ อะไรมีสั่งได้หมดนะครับ ช่างน้อยอู่เทคนิคนะครับ บกสอำเภอพล อะไรมีสั่งได้หมดนะครับ กับเชฟโพสเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วจะมาสตาร์ทรีวิวให้ดูทีนะครับ ครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วครับ มาสตาร์ทกันดูเชฟโค้ด โอเคนะครับ สตาร์ทติดนะครับ ไฟโชว์ check engine หายไหมครับ ดูนะครับหายแล้วนะครับ อ่าสตาร์ทติดแล้วนะครับ นี่ลูกค้าขึ้นรถสไลด์มานะครับ เชฟคูด สตาร์ทติดเครื่องเดินปกตินะครับ เชฟคูดอะไรมี ทุกอย่างนะครับ สั่งได้นะครับ เชฟคูดพวกเชฟตระกูลเชฟนะครับ แต่ว่าอะไรหายากนะครับ อะไรหาหาหามีสั่งได้หมดนะครับ หายากอยู่แต่ว่าสั่งสั่งได้หมดนะครับ อะไรพวกเชฟคูดพวกเชฟตระกูลเชฟอะไรอย่างเงี้ย สั่งได้ครับ ทุกอย่างเลยนะครับ นี่ก็โอเคสตาร์ท ติด เรียบร้อยเครื่องเดินปกตินะครับ โอเคครับ